ฝีพายก็ไม่ใช่ใครที่ไหน เรียกว่ายกฝีพายผสมผสานกีฬาสถาน มหาลัยที่จะเตรียมตัวการแข่งขันอุบลราชธานีเกม
ใช่
เรียกว่าหลายคนนั้นก็ต้องบอกว่าไปบรรจุฝีพายลงเรือยาวประเพณีมาแล้วหลายสนามในนามของมอสยาม และก็ลงไปหลายลำเลยครับนะที่คว้าแชมป์ในนามของชุดเอเลียนเอเลียน
กรุงเทพดุจเทพสร้าง เมืองศูนย์กลางการปกครอง วัดวางงามเรืองรองเมืองหลวงของประเทศไทยในนามของกรุงเทพมหานครครับอยู่ในรุ่นที่หนึ่งจ้ะ
โรที่สอง เรือดีจากจังหวัดระยองครับนะ
ไม่ธรรมดาครับลำนี้ครับถือว่าเป็นเรือเทพ ห้าเทพครับจากจังหวัดระยองคว้ามาแล้วทุกเหรียญรางวัลที่อยู่ในทั่วฟ้าเมืองไทย
โรที่สี่ครับผ่านเข้าสู่รอบชิงอย่างสมหวัง สาวงามพิจิตร อดีตชาละวันครับ
จ้า
เธอโลกไทยกันเล่าจะ แม่จันแสงส่อง
แม่จันแสงส่อง
หรือเป็นเชื้อชาติทายาทสะเพาทองอยากเป็นตะเข้ไว้ได้ขาดน้อง
นึกแล้ว
พาจากวังทอง เราครองแน่นอนทีมเรืออาจารย์ต้มดูที่ว่าพิจิตร ไอ้หนุ่มวังกดจะหยิบเหรียญได้หรือไม่ได้
คิดอะไรไม่เคยพลาดเลย ขึ้นมาสักครึ่งหนึ่งแล้ว
โอ้ไม่ได้ละ
ทำไมไม่รอให้จบซะเลยล่ะคุณพี่จ๋า
แหมออกทีวีไม่ต้องเอาให้จบเลย
โอ้ธรรมดาอยู่แล้ว
เอาสักนิดหนึ่ง ออก
มาแล้
ออกมาแล้วจ้าตัวไขตัวเผือกเอาไว้เที่ยวนี้เพราะว่าเป็นประเภทเรือห้าพิพายสากลแล้วว่าอนุรักษ์มรดกวัฒนธรรมแห่งสายน้ำเรียกว่าเด็กดูได้ผู้ใหญ่ดูดีพระเห็นเดินดีไม่อบัติไม่เป็นโลกวัฏฏะต่างคนต่างเปิดไปขายเรียกว่าตอนน้ำประตูปุยป้องคนกับน้ำเรียกว่าตะวันน้ำไปสูงยิ่งกว่าเขากงนะตัวเมืองนครสวรรค์อีกเว้ยต่างคนต่างรีบมาดูที่ว่าสุพรรณบุรีจะยินเสียงได้ไหมในเมื่อพิจิตรมันหอกทางแค่ไอ้ชาละวันไล่ดูที่มันจะแพ้หอกป้องกันไปความแบบนี้สุพรรณในบทในดีไล่ทีมแทงหนังดูที่ว่าไล่จองไอ้กระเบนของไล่จากภาคตะวันออกบทที่ไอ้นี่กระพือมาแล้วจ้า
ว เอาเราไว้มาดูด้วยว่ากระเบนทองร้ายจากภาคตะวันออกบอกว่าเรือดีจากจังหวัดระยองแล้วว่าไอ้หนุ่มทะเลใต้ไอ้หนุ่มทะเลเอาไทยจากจังหวัดระยองลงฝีพายทหารน้ำได้จริงๆถามมาด้วยว่าจังหวัดระยองทำอะไรได้หรือไม่ได้หรือว่าเจอเรือนั่นเรือจากสุพรรณบุรีเรือดีเสียงเนอขนมสาลี่จากสุพรรณแล้วมาแล้วนี่แล้วที่ถามมาว่าเที่ยวนี้สุพรรณแล้วแรงแสงเครื่องแรงความเที่ยวเรือเดียวแต่ว่าจะทำอะไรได้หรือไม่ได้ฮิจิตบ้างไงฮิจิตบ้างไงในเมื่อระยองกับสุพรรณนี่แล้
เอาละจ้าเอาละจ้ามาแล้วจ้ามาแล้วจ้ามาจริงๆด้วยไม่ได้โกหกโกเจ็ดโกแปดหรือว่าโกห้าที่ขายก๋วยเตี๋ยวเรืออยู่ร้านติดเลยอร่อยอร่อยเวลาพายเที่ยวนี้ก็บอกพายมันจะอร่อยห่อเลยทีเดียวโอ้ยกล้องหลายตัวแล้วอายเว้ยอายเว้ยแต่ตอนนี้แน่ตอนนี้จะเป็นจะแต้มเป็นจะแต้มเป็นจะแต้มมาแล้วจ้า
ว
เอาละเว้ยระยะสุดท้ายเปิดศึกประจันบานแล้วเว้ยติดดาบวิ่งสวนเข้าหากันตะลุมบอลแล้วเพราะตอนนี้ทางด้านระยองเอาละเว้ยระยองขึ้นพิจิตรจะหมดแรงไหมในเมื่อสุพรรณบุรีเอาละเว้ยสังหารเริ่มขยับขึ้นมาสุพรรณบุรีนาหน่วยเริ่มขยับขึ้นมาพิจิตรปอแปะปอแปะตอนนี้ปอแปะปอแปะพิจิตรน็อตจะหลุดไหมระยองสุพรรณนะเว้ยระยองสุพรรณสุพรรณจะแซงได้หรือไม่ได้สุพรรณได้จริงมานาหน่วยได้จริงมาเอาละเว้ยพุทธตรงนี้พุทธตรงนี้ระยองสุพรรณ
ระยอง
สุพรรณ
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 ระยอง เข้าเส้นชัย
แม่
เทพจริง
ครับก็เป็นอันว่า ทีมเรือจากจังหวัดระยองคว้าเหรียญทองครับสุพรรณบุรีคว้า เหรียญเงิน พิจิตรไม่กลับบ้านมือเปล่าแล้วจันต้นคว้าเหรียญทองแดง
มโหรี เออ ผ่านไปครับ อ้าวฝีพายครับ ก็ระยองแล้วก็คว้าไปหนึ่งเหรียญครับให้กับทางด้านของจังหวัดระยองสองเหรียญแล้วนะประเภทเรือยาวห้าฝีพายครับ
โอ้โหบรรยากาศกำลังไหลลื่นไหลลื่น อีกห้านาทีเราจะปล่อยเรือสิบฝีพายหญิงรอบชิงชนะเลิศ
ไม่กด
ใครมีกล้องยุบกล้อง ใครยังไม่ลบภาพเก่าโอวิดีโอมันอัดแล้วเดี๋ยวมันจะรีรันเพราะว่าสะสมไว้ มากแล้วกดกดไม่ทันกด เรียกว่าเขาเรียกอะไรนะหมดก่อนที่จะถึงเส้นชัย
อ่า
เพราะเที่ยวนี้ครับโล่ที่หนึ่ง โดที่ว่าเรือมังกรหญิง ใคร จะคว้าแชมป์ผ่านเข้ามาสู่รอบชิงชนะเลิศได้กรุงเทพมหานครเรือดีเมืองหลวง